สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม Zenless Zone Zero หรือ ZZZ นะครับ อ่า ก็เปลี่ยนหน้ากระดานก่อน ไม่ใช่ดิ หน้ากล้อง อ่า เอาก่อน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  อ่า อ่าฮะ อืม จุดประสงค์ก็เครื่องเล่นเพลง <laughs> ปรากฏน้องเครื่องเล่นเพลงดีกว่า น้องก้าวผัด ปั๊บ อ่า ก็ Astra Yao นะ Astra Yao อ่า เหยาว่าเหานะ คนจีนนะ รู้สึกว่าเป็นคนจีนก็เรียกว่าน้อง น้องเหยาแล้วกัน <laughs> ชื่อน้องเขาอาจจะเรียก อืม กำกวนหน่อยนะ อืม ก็มาสุ่มเลยดีกว่าครับ สามสิบ แรกก่อนนะ ก็ผมมีอยู่ทั้งหมด แปดสิบสี่ นะ การันตี แล้วก็ตู้อีกตู้หนึ่งก็ อีเนลนะ อีเนลมา มาแล้วก็ใครอยากเปิดหกดาวนะ ก็จัดได้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมมาดูนี่ก่อนดีกว่า อ่า ค่าเสียหายในความสวยงามของเขา เดี๋ยวไปดูที่ร้านค้าก่อนนะครับ ร้านค้าตรงเนี้ย อ่า ก็เป็นชุดของทั้งสองนางนะ ก็มาแล้วนะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด วันนะ ตอนนี้มีอยู่ก็ สี่สิบเจ็ด วันอยู่ก็ เฮ้ย รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโหดอยู่นะ เออ ต้องการเพิ่มฟิล์มใช่ อันนี้ของนาง คือเอาจริงๆค่าเสียหายก็ ห้าร้อย นะ นี่ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ อ่า ก็จะได้มาเลย เก้าร้อยแปดสิบ นะ อ่าฮะ แต่ถ้าหากว่าของ เหยาคือว่าของเหยาคือ เอ้ย กดผิดอีกแล้ว ของเหยาเขาอยู่ที่ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า นะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ พันสาม พันสามสิบห้า นะ พันสามร้อยห้าสิบ เออ พูดมั่วจัง พันสามร้อยห้าสิบ นี่ก็ อืม รู้สึกว่าจะมันก็ตีว่าพันหนึ่งอ่ะ <laughs> แต่ตีง่ายๆก็ซื้ออันนี้สองอันนะ สองครั้ง ไอ ตัวของ ไอ เศษ ไอฟิล์ม ฟิล์มขาวดำนะ ก็ตีว่าพันหนึ่งก็ถ้าสองชุดก็ประมาณ พันห้า เออ ตีว่าพันห้า ประมาณโดยประมาณนะ ให้เราไปสุ่มก่อนดีกว่าครับตอนนี้ ผมมีอยู่ เอ่อ สองหมื่นสองพัน นะ กะว่าจะเก็บสักสามตู้เลยกะ แต่ว่าดูก่อน เอามาตู้ที่ว่าเราไหวกันก่อนแล้วกัน มา เทคนิคผมผมจะเพิ่มทีละสามสิบสามสิบนะ A ถ้า A สกิปไปเนี้ย มันไม่มีเสียวอะ อืม อีกทีแล้วกันครับ อีกที เออเออ อุ้ยอุ้ย <laughs> เอ ซี เลยเหรอ ไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้ามก็รู้หน่อย แสดงงอนที่เราเราสกิปไปเมื่อกี้ อันนี้นะ น่าจะเป็น อาวุธมากกว่า เบนนี่
That's right. I'm the Starlight Knight.
Can someone like me really manage?
อื ม ข้อ คอลินคอลิน คอลิน หน้าใสจ้ะ เอาได้ของพิเศษแปลกๆมา
Let's fight, side by side.
อืม อันที่ ข้ามไปก่อน ได้ของมาเยอะเลย มาหน้าตู้สองตัว นี่ครับอีกทีนึง เออต้องการตัว S อย่างเดียว A หนึ่งนี้ข้ามไปก่อน มันมีมันไม่ค่อยมีลุ้นนะ A อย่างเดียวเนี้ย อืม พอเล่นอีกแล้ว แล้ว นี่ ตกกลางแป๊บนะ อันนี้ ผมเพิ่มสักหกอันนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกโอเค จ้า ปึ๊บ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  อือหือเดิมเดียวเดียวอีกแล้ว มันมันจะจี้รู้ว่า A นะ กันใหญ่ปึ้งเลย มาอีกแล้ว อืม เมื่อกี้ลืมกดครั้งละสามสิบใช่ไหม อ๋อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเค กดแบบไม่เสียดายเลยเหลือพันเหลือหมื่นเจ็ดนะ สามสิบสามสิบ เอาเลยสิบเอาเลยสี่สิบครั้ง โอเคสิบสี่ครั้งไป ถ้าหลุดเลทก็แย่นะ ก็ทำใจไว้แล้วต้องมีอยู่แล้ว เออย่างเดียวอีกไม่เอา อืมตัวใหม่ แล้วพี่เฮียก็ชื่ออะไร
A mission? Take me along.
เส้น ชื่อไอ้ไฮ ก็อีกทีนึง อืมอืม โคลินนี่มา แตกแบบว่า ยับเยินฮะ ออกแล้วออกอีก <laughs> ดังไปเรื่อย อืม อ่ะโอเค กดอีกสองกดอีกสองครั้ง มันต้องดูนี้อยู่มันเสียเวลา เสียเวลาปะ เออ อันนี้โค เออสิบสี่ผมกดไปยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบก็คือน่าจะแตกละ อ่า อืมสิบสี่ครั้ง เฮ้ยเขียวจัง ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้วไม่แตกตรงนี้ก็แตกตู้หน้าอ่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 ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว แตกก่อน อืม ใจเย็นคุณประสาทดีกัน
Let's fight
อ่าตัวเอมาแล้ว
side by side.
อันดี้
Control.
แตกไหม แตกไหม
That's
The blade is drawn. Awaiting mission commencement.
โอ้ยเด็ด
Not just trails and battles.
อืม เวลายังเหลือ โอ้ย ตัวไฟผมได้หลุดหลุดหลุดของครั้งที่แล้วเหมือนกัน นางนี่แหละเหมือนกัน นางนางก็แรงอยู่ มาผมมาบวกใหม่ที่สามสิบเลย โอ้ย แต่ได้ตัวที่ผมมีอยู่แล้วน่ะ แต่ตัวผมผมยังไม่มีผมชื่นชื่นใจมากกว่านี้เลย สี่สิบ กันตีอย่างนี้ก็ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว สี่สิบสี่สิบอ่าอ่าโอเคครั้งละสี่ อือหือ double A เสียลูกบอลนี่จังเลย ที่เป็นเหนื่อยแหละ
Pleasure to work with you.
มีโทรมา
Proxy.
ขี้เกียจดูแล้วเว้ย อืม เอเดียวอีกแล้ว อ่า ลุงลุงลุง <laughs> ลุงจอมหาว ไป อืมสองเอ ไปสคริปต์ อืมเหมือนเดิม โอเคกดกดกดก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวก็กดอีกห้าใช่ไหม สองหมื่นแป๊บเดียวจริง อืม สุกาคุ
Reporting in. A pleasure to meet you.
ไม่ต้องถามว่านางคือใครแต่ว่านางตกเรทไปเมื่อกี้ โอเคกดอีกห้าสิบครั้ง นี่ผมเอามาแลกตัวที่ผมไม่เสียดายอะ แลกอย่างนี้มันมันดีกว่า อ๋อยังไม่มาอีกชิป ไม่ถึงรอบมัน มา โอ้ยหมดพอดีได้ห้าครั้งแป๊ตัวตัวตัวที่สองผมจะไม่ได้ใช่ไหม โอ้โหเหลือเท่าไหร่พันเหลือพันสาม ค่าตัวแพงจริงดาราคนนี้นี่ผมเหลือสี่สิบหกครั้งเนี่ย ต้องแตกตู้นางอ่ะผมตั้งใจเอานางเหมือนกันแหละเพราะว่าตัวไฟผมมีแล้วที่ครบทีมแล้ว บริการของนางคงจะไม่เอาอ่ะ อือหือครั้งนี้เจ็บอะเจ็บเจ็บ เอเนลก็คือ ไม่ต้องคิดกดเลย มันไม่พอ อืมบอลมาใหม่เหรอ อือหือ คอรินนี่มาจะฮะผมตันแล้วนะ นางนี่ โอเค โอเคเนี่ย ไม่น่าลุ้น ดูหน่อย
Anby of the Cunning Hares, in position.
ดี อืม โอ้ย มาสองครั้งสุดท้ายอะ เหยา นางเล่นตัวจัง อือหือ อืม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 
Yeah, the shining golden side.
อ่าเอสอง
Let your inner
ยังพอได้กำไรบ้าง
spark ignite. Find a treasure,
<laughs> ได้หม้อ ไฟมาอันนึงอ่ะ
a growing bright. Reach out for it and take a flight. Lucky you're not alone.
I've been recognized.
อื
So nice to meet you.
มมา จนได้
Up
อีเทอร์ ตัวฮิวตัวแรกของเกม
On your side, you're chosen. So enjoy the ride. There are things you can't control. Fortune's fickle, that's its role. Embrace the result. Stop.
บอลอีกแล้ว
That's the essence, life's true goal. Not just trails and battles tough.
อืม
Go take and joy.
จากสองหมื่นเหลือพันสาม โอ้ยแม่เจ้า อ่าก็ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับใครที่ว่าหลุดเรทก็เตรียมตัวไว้ ยังไงอ่ะ อ่าไอ้การันตีรอบสองนะได้ชัวร์เชื่อ <laughs> เกมมาอย่างนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมก็คงจะไปหาไอ้ตัวลุงนี่เพิ่มนะครับพวกกิจกรรมนู่นนี่นะก็คงจะได้สุ่มบริการนางไหมลองดูนะ อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผมก็ จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย